สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ สำหรับใครที่ชอบสั่งกล้วยนะครับ ก็คือกล้วยแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยแดงเอเซนเต้นะครับ พอดีว่าผมสั่งมา 2 เจ้านะครับ เจ้าแรกนะครับ <laughs> ก็สั่งมาครับ ที่เขาบอกว่าฟรีๆนะครับ ส่งมาให้ฟรี แต่ออกค่าส่งเองนะครับ 1 เมล็ด 199 บาทนะครับ แต่เราก็ทุนน้อยนะครับ เราก็อยากจะได้เหมือนกัน ก็สั่งไปครับ ผลปรากฏว่าที่ลอยอยู่เนี่ยแหละนะครับ ที่ลอยอยู่ ที่ลอยๆอยู่นี่นะครับ เม็ดนี้นะครับ เม็ดเล็กๆนี่นะครับ เป็นเม็ดที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ส่งมาให้เรานะครับ โอ้ แล้วก็เม็ดเล็กมากนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ ใครที่สั่งจากเพจนี้นะครับ กล้วยแดงเมืองตรังนะครับ ก็คือเม็ดนี้แหละนะครับ ที่ลอยๆอยู่นี่แหละนะครับ ก็จะบอกว่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าคนอื่นที่สั่งไปจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ลอยน้ำนะครับ ไม่สมบูรณ์เลยนะครับ ส่วนอีก 3 เมล็ดนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างล่างนะครับ ที่จมน้ำอยู่เม็ดใหญ่ๆนะครับ เมล็ดใหญ่ๆ อันนั้นคือกล้วยเอเซนเต้เหมือนกันนะครับ แต่เราสั่งมาอีกเจ้าหนึ่งนะครับ สั่งมาอีกเจ้าหนึ่ง เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ก็คือ เจ้านี้แหละนะครับ ก็คือเจ้าที่อยู่ดงสิงห์นะครับ เจ้าที่อยู่ดงสิงห์เนาะ นะครับ อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ถือว่าเป็นเมล็ดที่ดีมากนะครับ สมบูรณ์นะครับ เม็ดใหญ่แข็งนะครับ เปลือกหนาด้วยนะครับ ก็วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่า 2 เจ้าที่ผมส่งมาเนี่ย สั่งไปเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นแล้วครับ เม็ดเล็กๆเนาะ เม็ดเดียวนะครับ ที่ว่าส่งฟรี 1 เม็ด 199 นะครับ ในเพจนี้นะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องสั่งนะครับ ผมสั่งมาแล้วโดนนะครับ โดนนะ สำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่สั่งไปแล้วรีวิวให้ดูบ้างนะครับ ของเพจนี้นะครับ นะครับ แล้วก็อีก 3 เมล็ดนั้นเราสั่งมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ก็ร้อยเอ็ดเนาะนะครับ ดงสิงห์นะครับ ก็สมบูรณ์ดี วันนี้มารีวิวให้ดู 2 ร้านนะครับ ใครที่ชอบสั่งเมล็ดเอามาเพาะนะครับ ก็ดูร้านดีๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ